มาหอดคู่คู่ด้วยนี่แมนว่าในเป็นวินจำลองเนาะเป็นผาจำลองแล้วเ้าสิบเก้าคนไป็นผนดีเดินสี่าขึ้นไปเรื่องผ้าไปไหวผ้าอยู er ท่ทึ่งทึ่งอยู่สูงพี่น้องผ้าส้มวิวพี่น้องมึนผ้าทึ่งไปเบิ่งนน้ำกันไปผ้ายางเลาะยางเลาะไปนี่เอออยากมาบอกอยากมาบอกพี่น้องอยากมาเบิ่งนน้ำบอกอย่างมาเบิ่งนน้ำกันกับมาเด้อพี่น้องเด้อหาโอกาสมาเบิ่งเด้อ สผ้าเลาะเาบิ่งมาเนี่ยโหยางเลาะไปเพื่อสิ่งหนึทางขึ้นบ่นง่ายเด้อพี่น้องเด้อมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะหีืเป็นบนบนทางขึ้นบนบันไดาทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อดีดีว้า หมาสิบผ้าขึ้นหนึ่งกระสิบงายอยู่ด้วปสิบผ้าขึ้นเด้อพี่ขึ้นมาถ่ายถ้ำขึ้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อเออพอถ่ายหูถ่ายปากถ่ายถ้ำขึ้นน้ำเด้อบันเด้ออันนี้เป็นบนน้ำตกน้ำโซนเป็นผักจำลมร่องผดด่างขึ้นก็ขัดงามเด้อเออไพ่บัวใดมาเบิ่งมาส้มกับอยู่บ้านอยู่เพื่อนเดือเพียง ทัุการน้ำกันเด้อพี่น้องข้ามบุญเอาท่านน้ำกันมาเลยข้าศึกข้ามบุญทำท่านอะอันนี้เป็นท่างขืนท่างยางเป็นตาบิึงพี่น้องนี่ยเนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกือบหมดจะได้เกือบหมดยืนยาวเดี๋ยวจะตรงกันข้ามแล้วมายืนก็มีหดปลาและดูงดงามจริงๆนี่ป่าในท่างข้นพี่น้องบ้างอันนี้แม่นท่างข้นเด้อเด้อ ตามทางขึ้นนี่น้ำตกตูนขาพี่นอ้องเอาจะพาข,ขึ้นวัดคู่เขาทองหรือวัดสาเกตเนาะอันนี้มนนเมนภาพจ,จำลองนเด้อภาพจำลองเด้อนี่เด้อจะพาข,ขึ้นไปพุทธละซุกซุกนะพี่น้องความอ่อนโยนนั่นแหละเป็นมันได้หนิก็ได้ลอยขันละ ไปสบายดีสบายดีวันนี้ขุดเผาผ้าเดียวผ้าเอาบุญเด้อมากะสักราบูชาพี่น้องอันนี้ตอนนี้เดินตามทางยางน้ำทางพบหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องโอ้โยเจองเนาะพายางขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องอถูกบงายบงายเพื่อสีหอดสีถึงบด้ง่ายด้วยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเทียวมาส้มน้ำกัน วันนี้ที่ว่าเป็นบุญซาอยา่างล้วงลายไฟ่มากนะเดี่ยขึ้นมาหอดวัดคนนี้ย่ยางไปเรื่อยๆมาถึงเลวพ,พี่น้องดีเป็นทางขึ้นสวงสวรรค์ป๋าทุกทีขึ้นสวรรค์ได้หมดนียเด้อเด้อสิผ้าขึ้นสวรรค์พี่น้องพ้ามาเสียวว่าส่งขึนมาทีเดียว สวรรค์น่นาขึ้นมากอ่ะพี่คลองไงเป็นตีไหมคะตีแล้วอันนี้เป็นละฆังเนาะอันนี้เนาะระฆังเมนบอนนี่ใสําหรับดึงไปดึงไปเรื่อยๆรดึงไปเรื่อยเื มาตีของใหญ่กันเถอะพีน่น้องเนื้อจักบาทอ่าธุโอม่สังโฆบาทสาธุสาทุซาทุซาท,าท,าทุอารุม,มุตารีอันนี้เป็นละครั้ง ละค้างสวรรค์เหนือพี่น้องเลยเสิพาเรามักกะลิงไงก็แมนมาทู่ละค้างน้ำกันพี่น้องอยู่ข้างทึ่งเสียงนุนมวลเย่างบนท่านในหอด้วยทางยังมีทางขึ้นต่อไปอยู่พี่น้อง ใช่สิเด็าคุณอืเพาะ,ะก็บีพาพุทธรูปเนาะในบนทางขึ้นนี่